สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับป้อมประนอมไรครับสวัสดีวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกเก้าเวลา สิบสามนาฬิกาห้านาทีครับตอนนี้ป้อมก็อยู่ที่ถนน กรุงเกษมนะครับ หรือยศเสนะครับช่วงสะพานยศเสหรือแยก กษัตริย์ศึกนะครับที่จะมุ่งหน้ามาทาง หัวลำโพงครับ อยู่ข้างๆก็จะเป็นนะครับคลองประดุงกรุงเกษมนะครับทุกคน นี่ครับ นี่ครับเต็มระบบนะครับทุกคน เมื่อกี้นี้นะครับ ผมก็ได้ทำการไลฟ์สดในบ้านแดงนะครับแล้วก็บ้านฟ้าป้อมประนอม นะครับวันนี้ก็มาพบปะนะครับในป้อมประนอม Channel นะครับบางคนก็บอกว่าอาจจะ อ่าไม่อ่าไม่เต็มที่นะครับนะก็พยายามที่จะ อ่าไลฟ์นะครับทุกๆช่องทางที่ป้อมประนอมมีช่องนะครับเรา จะได้ให้ทุกคนรับรู้ข่าวสารนะครับต่างๆอืมเพราะว่าพี่ๆตำรวจเขาก็ขยันขันแข็งเราก็ต้องขยันนะครับนะประชาสัมพันธ์ ทุกคน ตำรวจเขาก็ไม่อยากจะจับหรอกนะครับอืมผมเชื่ออย่างนั้นนะตำรวจเขาไม่อยากจะจับหรอกแต่มันเป็น อำนาจหน้าที่ของเขานะครับ ก็เหมือนจุดตรวจนี่แหละครับนะ เป็นอำนาจหน้าที่ของพี่ๆตำรวจจราจรเขา ก็ขอให้ทุกคนนะครับใส่ใจเรื่องกฎจราจรย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคน เพราะว่า ชมนะครับทั้งสองช่องทางนะครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์นะครับรถค่อนข้างที่จะ ไม่ค่อยติดเท่าไหร่นะครับเหมาะสำหรับในการตั้งจุดตรวจนะครับถ้าเป็นวันปกติจุดนี้นะครับคลองประดุงกรุงเกษมนี่ถนนกรุงเกษมนะครับรถติดกันอยู่แล้วนะครับ ตั้งก็ลำบากนะครับอืม เมื่อวานนี้ก็วันเด็กนะครับ วันนี้ก็เป็นวันผู้ใหญ่แล้ว <laughs> วันผู้ใหญ่ก็มีทุกวันเลยครับนะวันผู้ใหญ่ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับที่สิบเอ็ดมกราคมสองห้าหกเก้านะครับ แต่ช่วงเวลาบ่ายๆแบบนี้ตำรวจก็ยังตั้งอยู่นะครับ ใครกินข้าวมาแล้วก็ อันนี้นะครับมาชมป้อมประนอมได้นะครับไปว่างๆงานพักผ่อนอยู่ที่บ้านนะครับโอ้ลมแรงครับอากาศดีลมแรงมากๆนะครับทุกคน อากาศดี ผมยืนอยู่ข้างบนนะครับที่อาจจะสั่นอยู่ตรงนี้ไม่ใช่มือผมสั่นนะลมมันกระแทกนะครับนะลมมันกระแทก เข้ามา <laughs> เข้ามาโทรศัพท์มันก็เลยแบบสั่นๆนะครับนะ เออหรือหรือผมหิวข้าววะ <laughs> หรือหิวข้าวเนี่ย อ่านะครับ เต็มทุกช่องจราจรนะครับส่วนมากจะเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลนะครับที่โดนกันนะครับรถยนต์ส่วนบุคคลโดนกันเยอะนะครับ อืม เป็นงานจราจรกลางนะครับ บกจร อันนี้ไม่ทราบว่ากองห้าหรือกองหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้เป็นกองหนึ่งหรือไม่นะฝั่งทนนี่จะเป็นกองถ้าจำไม่ผิดก็เป็นงาน กองห้านะครับนะกองห้าอืม โดนกันเยอะนะครับ นะครับ พี่โมงก็มีนะครับวันนี้พี่โมงก็มี โอ้เยอะนะครับนะ รถยนต์นะครับโดนกันเยอะ แต่รถมอไซค์นะครับส่วนมาก จะไม่ค่อยเรียกนะครับแต่ก็เรียกถ้าเห็นความผิดเขาก็เรียกนะครับ แต่ที่เราเห็นนะครับก็จะเหมือนเน้นๆรถรถใหญ่นะครับที่ไม่ ชำระภาษีประจำปีแล้วก็ รถป้ายแดงครับ นะครับเรื่องกฎจราจรต้องใส่ใจนะครับ บอกเลยครับมาแยกนี้จุดนี้นะครับ บกจรชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับจัดหนักจัดเต็มเต็มระบบนะครับ หลายครั้งนะครับบริเวณตรงนี้ แยกกษัตริย์ศึกถนน กรุงเกษม หรือข้างคลองประดุงกรุงเกษมนะครับหัวลำโพง บกจรเขาก็ขยันขันแข็งกันอยู่แล้วนะครับหลายพื้นที่หลายกองนะครับไม่ว่ากลางคืนกลางวันกลางคืนครับ เขาก็เต็มระบบกันอยู่แล้ว สวัสดีอีกรอบนึงนะครับใครที่รับชมเมื่อกี้นี้ไปแล้วก็กลับมาย้อนกลับมาได้นะครับนะ <laughs> มาทักทายกันป้อมประนอม Channel นะอืม วันนี้นะครับพี่มานะเห็นบอกจะมานะครับนะไม่รู้ว่ามาถึงไหนแล้ว พอดีเขาก็วิ่งงานกันอยู่แถวนี้นะครับ สวัสดีพี่สุเทพครับพี่สุเทพสายพิชัย รายงานตัวหน่อยนะครับอยู่ไหนตอนนี้ เป็นยังไงบ้างครับแถวเมืองพลมีด่านไหม ฝั่งอีสานบ้านเราเป็นยังไง ขยันเหมือนกรุงเทพมหานครไหม บ้านเรานี่ขยันชิปนะครับนะ ดูดิ ไม่มีรอดนะครับผมบอกเลยนะครับไม่มีรอด ใครที่ไม่พร้อมนะครับผมบอกเลย ไม่มีรอด <laughs> เข้ามาแล้วด้วยความสุภาพด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่กันทุกๆท่านนะครับที่บางทีเราไม่ไม่ได้ไปทักทายกัน เสียงก็น่าจะโอเคนะครับขออนุญาตปรับเสียงเนาะให้มัน เสียงอาจจะเข้ามามาเยอะ เมื่อกี้นี้ปรับไปแล้วนะครับ ตัดเสียงไปแล้ว เมื่อวานนี้ไปชมเครื่องบินก็เลยไม่ได้ตัดเสียงนะครับนี่ โอ้โหนะครับ ลมสนั่นเลยนะครับ อ่ะครับมอไซค์ก็เรียบร้อยครับเรียบร้อยไหม อ่าเรียบร้อยครับมอไซค์ก็ไม่ทำให้สวมหมวกกันน็อกเขาก็จัดการนะครับนะ เป็นที่เรียบร้อย นี่ครับ นี่นะครับอย่าหาทำนะครับนะ รถจักรยานยนต์นี่ไม่สวม หมวกกันน็อกนะครับถือว่าเป็นนโยบายเลยบอกเลยนะครับนะ ถือว่าเป็นนโยบายเลยช่วงนี้ ช่องนี้คนจะดูน้อยนะครับนะใครที่ยังไม่กดติดตามก็ช่วยกันนะครับนะคนละไม้คนละมือ แชร์เรื่องราวดีๆของป้อมประนอมออกไปนะครับนะ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับไม่รู้ว่าจุดนี้จุดไหนนะครับถนนเส้นอะไรนะครับถนนผดุงกรุงเกษมครับจุดตรวจบกจร บริเวณตรง นะครับ ข้างริมคลองเลยนะครับ ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับที่เข้ามารับชมเนาะ รถแท็กซี่นะครับ มาผ่านมาจุดนี้นะครับถ้าเขาเห็นเขาก็บอกตรงๆนะครับว่าเรียบร้อยนะครับ นี่ คนมาใช้บริการค่อนข้างที่เยอะ เออรถไม่ต่อภาษีนี่ค่อนข้างที่เยอะนะ อยู่สารคามครับอ๋ออยู่สารคามบอก สารคามเป็นยังไงบ้างครับพี่สุเทพอากาศเป็นยังไงหนาวไหม กรุงเทพมหานครนี่อากาศเย็นนะครับต่ำกว่ายี่สิบองศาครับ กรุงเทพนนทบุรีนี่แบบโอ้โหหนาวมากครับช่วงเช้าอาบน้ำแทบ โอ้โห ชักกระเดวกระเดวกระเดวเลยครับ <laughs> อ๋อ เลือกตั้งอบตอยู่สารคาม เลือกตั้งอบตครับใครที่มีนะครับ คนดีๆอยู่ในใจก็นะครับใครที่ให้เงิน หวังนะครับหวังคะแนนก็อย่าไปเอาครับนะ เอาคนที่ทำเพื่อบ้านเมืองนะครับช่วงนี้อบต นะครับฝากเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่เกรียงไกรไทยอ่อนนะครับอยู่ที่ กุดดูนะครับนะน่าจะเป็นตำบลกุดดูเนาะ กุดดูนะครับ บ้านโนนสัง เอ้ยบ้านโนนสัง <laughs> อ่ะเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่เกรียงไกรไทยอ่อนนะครับพร้อมคณะของท่านนะครับท่านลง นายกอบตนะครับนะ ฝากนักรบบันเถื่อนก็เป็นกำลังใจให้ท่านนะ อืม ก็ขอให้โชคดีครับ นี่ครับ โดนกันเยอะครับ โดนกันเยอะมากนะ พี่โมง มีพี่โมงด้วยนะ เห็นไหม อืม บางคนบอกว่าไหนไม่ไม่มีมีมีพี่โม่งครับมีอยู่นะนี่สวมหมวกอีโม่งครับ สารคามหนาวครับกี่องศาพี่ ตอนนี้อุ่นขึ้นแล้วนะ ตอนนี้ผมอยู่ตรงหน้าวัด หน้าโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับ ตอนนี้นะอืม บรรยากาศนะครับตอนนี้ เหมาะสมที่จะตั้งจุดตรวจนะครับการจราจรดีครับดีใช้ได้อยู่นะครับไม่เป็น อ่าแต่นะครับ อย่างที่เราเห็นนะครับมีท้ายสะสมนะครับ บริเวณตรง ทางที่จะเลี้ยวขวานะครับมาจากถนน บำรุงเมืองครับ มาจากหัวเฉียวโรงพยาบาลหัวเฉียวครับเลี้ยวขวามาจ้าเอเลยนะครับคุณจะอาจจะสะดุดกลวยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งจุดตรวจเห็นไหม ทำนี่แหละครับถนนมีไว้ ใช้หรือมีไว้ตั้งจุดตรวจนะครับแต่ประเทศไทยเราเหมือนวัฒนธรรมไปแล้วนะครับใครที่นักท่องเที่ยวมาเห็นเขาก็ยืนมองนะครับเขาคงไม่เคยเห็นนะครับฝรั่งเดินไปเดินมาเขามองดูอยู่นะครับตำรวจทำอะไรเนี่ย <laughs> บ้านเรานะครับนะแต่บ้านเขามันเจริญแล้วนะครับเขาใช้กล้องนะครับส่วนมาก ประชาชนบ้านเขาก็มีวินัยด้วยนะครับ เขาไม่ค่อยทำผิดเท่าไหร่บ้านเรามันทำผิดเยอะตำรวจก็ต้องออกมานะครับ ไม่ได้ไปนอนนิ่งนอนใจอยู่ในโรงพักนะครับ คนนี้โดนโดนกันเยอะ อ่ะใครที่ยังไม่ได้ชมคลิปเพนนะครับแล้วก็ เอฟ สิบหก เอ ที หก นะครับ ผมลงให้ดูนะครับยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูในในบ้านแดงนะอาจจะลงวันนี้ก็ได้นะครับคลิปเต็ม บ้านแดงคลิปคลิปเต็มนะ บางคนชอบนะครับในเครื่องบินก็ ก็ชอบนะครับแต่ดูในช่องประนอมเนี่ยส่วนมากจะ ชมจุดตรวจมากกว่า <laughs> ใช่ไหม ชมจุดตรวจมากกว่า ถ้าเป็นจุดตรวจนี่คนดูค่อนข้างที่เยอะนะครับพอเป็นเรื่องข่าวสารอื่นๆโอ้โหเงียบกริบ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับนะช่องป้อมประนอมนี่มีข่าวสารหลากหลายนะครับข่าวสารที่ป้อมมานำเสนอนะครับ อยากให้ทุกคนดูนะครับการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ วันสำคัญต่างๆนะครับที่ป้อมประนอมนะครับลงได้ก็จะลงให้ทุกคนดูนะครับ ในรอบด้านรอบด้านนะครับ นี่ครับตอนนี้ก็ นะครับ บางแล้วครับเบาบางลงแต่มีการตรวจนะครับมีการตรวจอยู่ตลอด นะครับโน่นเห็นไหมครับทุกคน อ่าเห็นไหมการคัดกรองนะครับอุ้ยมันอาจจะสั่นหน่อยนะอยู่ไกล เดี๋ยวขอโทษนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับลมมันแรงครับทุกคน ลมแรงมากๆนะ อากาศดีครับเย็นสบายเย็นมากครับไลฟ์สดแบบชิวๆเลย <laughs> ก็เรียกว่าไลฟ์สดแบบชิวๆนะครับนะ เราไม่ต้องลงไปในพื้นผิวการจราจรเราอยู่ข้างบนเห็นได้ชัดนะครับกล้องเราซูมได้ไกลครับเมื่อวานดูคลิปเพ่นแบบ เห็นแบบทุกรายละเอียดนะครับเมื่อวานนี้อืม ดูจุดตรวจไม่ต้องพูดถึงครับนะเห็นทุกทุกอย่างครับนะอยู่บริเวณตรงนี้ นี่ นี่แหละครับ การตั้งจุดตรวจมันดีตรงไหนครับอืม บางคนเป็นญาติพี่น้องตำรวจเขาก็บอกว่าดีนั่นแหละนะครับอืม ไว้ปราบผู้ร้ายเขาบอกเขาจะบอกอย่างนั้นนะ อืมพอเราไลฟ์สดก็หาว่าเราไปด่าตำรวจอีก เออแบบนี้ก็มีนะครับนะคนแบบนี้ก็มี อ่าแต่บอกปากบอกว่าไม่ชอบป้อมประนอมนะแต่ดูทุกคลิปอืม กูดูมึงทุกคลิปแต่ก็ไม่ชอบอะไรประมาณนี้โอ้สิบสามองศา อู้หนาวมากนะสิบสามองศานี่ เย็นจะเยือกเลยนะ การวางกลวยวางวางกลวยนี่แบบอุ้ยบ้านเขาเคยมาอย่างกับพี่สุเทพต้อมด้วยกันเล่นป่ะ อ่ะต้อมด้วยกันเลยนะ อืม นี่ครับเกาะกลุ่มกันนะครับนะ มีพี่โมงนะครับ คอยสังเกตการนะครับนี่ โอ้ยตอมกันเลยพี่น้องเลย อุ้ย พอสยังไม่เหลือครับนะรถหรูรถอะไรครับเขาไม่มี นี่แหละครับผมชอบอย่างนึงอย่างหนึ่งนะ ตำรวจจราจรกลางครับเขาไม่ได้มีหมกเม็ดนะครับนะเขาแบบ ไม่ว่าจะเป็นรถหรูแค่ไหนเขาก็ ออกไปสั่งนะครับถ้าผิดนะอืม แต่เราก็ไม่รู้หรอกว่าใครผิดใครถูกนะครับเรามารณรงค์ให้ทุกคนใส่ใจเรื่องกฎจราจรแล้วก็ สำคัญมากๆครับรถป้ายแดงรถที่ไม่ชำระภาษีประจำปีครับ เข้ามาขับอยู่ในกรุงเทพมหานครนี่ท่านก็ ต้องด่วนเลยนะครับนะ ทำให้มันถูกต้องนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับทาง สามชายแดนใต้ก็ระอุขึ้นมาอีกรอบนึงนะครับสงครามไทยจบลง ทางภาคใต้ปากใต้บ้านเราก็ นะครับร้อนเป็นไฟเลยนะครับมีการวางระเบิดนะครับเมื่อคืนนี้อยู่ ปั๊มน้ำมันครับสามชายแดนใต้ครับ ก็ ไอ้ที่ อ่า เดือดร้อนนะครับก็ขอนะครับส่งกำลังใจให้นะครับพี่น้องคน ไทยอยู่ทางใต้นะครับ ฝากรถที่ไม่สวมแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะครับมาจุดนี้นะครับหลายพื้นที่ตำรวจจราจรขยันขันแข็งนะครับ ทำให้มันถูกต้องนะครับ ถนนผดุงกรุงเกษมนะครับยังย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับใครที่เข้ามาแล้วว่า ไม่รู้จุดไหนนะครับอะไรบ้าง ถนนผดุงกรุงเกษมนะครับจุดตรวจบกจรครับกวดขันวินัยจราจรเน้นๆนะครับรถ ที่ รถป้ายแดงไม่ชำระภาษีนะครับไม่สวมหมวกกันน็อกไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนนะครับ แต่ถ้าเห็นความผิดทุกอย่างที่เป็นฐานความผิดก็เรียบร้อยหมดครับ นะไม่ได้มี แยกอะไรหรอก เอานะครับก็ประมาณนี้ครับนะร่วมด้วยช่วยกัน คนละไม้คนละมือเห็น คลิปมีประโยชน์เห็นไลฟ์มีประโยชน์ก็ช่วยกันแชร์บอกต่อกันแล้วกันนะครับผมป้อมประนอมก็ต้องขอกราบลาเพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าครับ สวัสดีครับ